วันนี้นะคะจะมาตอบปัญหาสำหรับใครที่ข้องใจนะคะว่าทานชาชงไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะในซองชาชงหรือว่าซองชาชงเนี่ยค่ะจะมี เม็ดพลาสติกหรือเปล่านะคะวันนี้มาตอบข้อสงสัยนะคะในซองชาชงของเรานะคะจะมี อย่างนี้นะคะสองซองฟอยล์นะคะแบบนี้นะคะแล้วในซองฟอยล์นะคะก็จะมี5ซองชานะคะหลายคนรู้แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะแล้วในซองชาของเรานี้นะคะก็คือปกติแล้วหลายคนจะเคยเห็นใช่ไหมคะว่าซองชาส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากเม็ดพลาสติกนะคะก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะคะถ้ากินไม่นานมากนะคะแต่อันนี้นะคะเป็นซองชาที่ทำมาจาก เยื่อใบหม่อนนะคะซึ่งมีใบเซอร์นะคะรับรองเรียบร้อยนะคะว่าทานได้นะคะทานได้ยาวนานนะคะทานได้ยาวนานเพราะว่าทำมาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะหลายคนถามมาก็เลยอยากที่จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเรามีใบเซอร์นะคะในเรื่องของซองชานี้นะคะคือบางคนกังวลไงคะว่าเฮ้ยจุ่มน้ำไปนานๆแล้วแถมเจอกับน้ำร้อนตัวนี้มี เม็ดของพลาสติกหรือเปล่ามันจะหลุดร่วงไปกับน้ำร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ก็เลยมาไขข้อสงสัยนะคะว่าซองชาของเรานี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะ แต่นะคะจบไปหนึ่งเรื่องนะคะมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะหลายคนนะคะก็มีคำถามมาอีกว่าแล้วในส่วนของชาแคปซูลทำไมเราเรียกว่าชาแคปซูลนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าในแคปซูลนี้นะคะใน1ฟอยล์นะคะจะบรรจุอยู่สองแผงแบบนี้นะคะสองแผงแบบนี้แล้วมีสติกเกอร์แบบนี้นี่คือของจริงนะคะเมื่อก่อนเรายังไม่มีสติกเกอร์นะคะยังใช้ได้อยู่นะคะแต่ตอนนี้เราส่งออกนะคะเราจึงใช้ ตัวที่เป็นมาตรฐานการส่งออกนะคะจะบอกว่าทำไมเราค่ะถึงบอกว่าเป็นชาแคปซูลทำไมไม่บอกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่เขียนนะคะเราจะบอกว่าในนี้ค่ะนะคะเป็นสมุนไพรแท้ๆ 100% แล้วบดละเอียดนะคะบดละเอียดเพื่อมาใส่เป็นเม็ดแคปซูลไม่ใช่ทำจากสารสกัดนะคะเป็นสมุนไพรแท้ๆแล้วบดละเอียดอัดเป็นเม็ดแคปซูลนะคะแล้วขอ เอกสารถูกต้องทุกอย่างนะคะขอเอกสารทางอย.ถูกต้องทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นทานได้นะคะทานได้ค่ะนะคะหายห่วงโอเคค่ะมาตอบคำถามให้แล้วนะคะสำหรับในเรื่องของ ซองชากับในเรื่องของ เม็ดแคปซูลนะคะเดี๋ยว คลิปหน้านะคะจะมาชงให้ดูหลายคนถามมาแต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะหลายคนถามมาว่าทำไมสีกลิ่นและรสของแต่ละล็อตของแต่ละกล่องจึงต่างกันเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะ